ดีแบบนี้ต้องกินให้ได้ อาหาร 5 อย่าง หยิบทานให้ได้ทุกวัน มีติดเอาไว้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าทุกท่านคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าอาหารที่เราทานเข้าไปในแต่ละมื้อนั้นล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราทั้งสิ้น ยิ่งถ้าหากเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์มากเท่าไหร่ สุขภาพร่างกายของเราก็ยิ่งจะดีมากขึ้นเท่านั้น แต่การทำเช่นนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ยากซะเหลือเกิน เพราะในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตผู้คนในปัจจุบันที่ต้องเร่งรีบแข่งขันกับเวลา จึงมักจะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลสุขภาพร่างกายเท่าไหร่นัก จึงทำให้ชีวิตในแต่ละวันอยู่กับความเสี่ยงของโรคต่างๆ ไหนจะต้องอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดี และเรื่องของอาหารการกินก็ไม่ได้พิถีพิถันมากนัก เอาละค่ะ วันนี้สุดติ่งจึงอยากจะมาแนะนำอาหารที่ดี และมีประโยชน์ให้ได้ทราบกัน ซึ่งสามารถทานได้ทุกวัน อีกทั้งยังส่งผลดีต่อสุขภาพในหลายๆด้านด้วย ว่าแต่จะมีอาหารชนิดใดบ้าง ต้องมาเช็คกันดูแล้วล่ะค่ะ 1. ส้ม ส้มเป็นผลไม้ที่อยากแนะนำให้ทานกันทุกวันเลยนะคะ การทานส้มให้ได้ทุกวันจะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้ เพราะส้มเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย ทั้งโพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก สังกะสี เบต้าแคโรทีน วิตามินซี โปรตีน และใยอาหารเป็นต้น ซึ่งสารอาหารเหล่านี้เมื่อร่างกายได้รับเป็นประจำ จะมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากขึ้นช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม ช่วยป้องกันมะเร็ง ช่วยยับยั้งการเกิดแผลเปื่อย และช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าส้มเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้าน และเพื่อป้องกันการเกิดโรคต่างๆ อย่าลืมทานส้มให้ได้ทุกวันนะคะเพียงแค่ทานส้มวันละ1ผลเท่านั้น ก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีแล้วล่ะค่ะ 2. โยเกิร์ต เมื่อพูดถึงโยเกิร์ต หลายท่านอาจจะสงสัยว่าโยเกิร์ตคือนมหรือน้ำกันแน่ สำหรับโยเกิร์ตนะคะ จะทำมาจากนมจริงที่เกิดจากการหมักระหว่างนมและโปรไบโอติก หรือแบคทีเรียดีๆที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง ซึ่งเมื่อร่างกายของเราได้รับโปรไบโอติกเข้าไป แบคทีเรียเหล่านี้ก็จะเข้าไปสร้างความสมดุลให้จุลินทรีย์ในลำไส้ นั่นก็จะช่วยให้ระบบขับถ่ายและสุขภาพโดยรวมของเราดีขึ้น ดังนั้นโยเกิร์ตจึงเป็นอาหารที่อยากแนะนำให้ทานให้ได้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ เพราะการกินโยเกิร์ตให้ได้ทุกๆวัน จะมีส่วนช่วยป้องกันการติดเชื้อในร่างกาย สืบเนื่องจากโปรไบโอติกจะช่วยกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยป้องกันแผลในกระเพาะ ช่วยรักษาอาการท้องเสีย ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีมากขึ้น ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ และยังมีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ 3. บรอกโคลี บรอกโคลีเป็นผักเพื่อสุขภาพชนิดหนึ่งที่อยากแนะนำให้ทานให้ได้ทุกๆวันเลยนะคะ เพราะผักชนิดนี้นอกจากจะมีแคลอรี่ต่ำแล้ว ผักบรอกโคลียังมาพร้อมกับสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากมาย ทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไฟเบอร์ แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามิน A วิตามิน C ไนอาซิน ไทอามีน และสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งถ้าหากร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่ดีเหล่านี้เป็นประจำทุกวัน จะมีส่วนช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยขับสารพิษ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งผิวหนัง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ ช่วยบรรเทาอาการปอดอักเสบ ช่วยบำรุงการทำงานของสมอง ช่วยชะลอการเกิดโรคทางจิตเวช และช่วยป้องกันมะเร็งได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผักบรอกโคลีมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก ยังไงก็อย่าลืมทานให้ได้ทุกวันเลยนะคะ 4. คะน้า ผักใบเขียวที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมากอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ควรมองข้ามก็คือผักคะน้านะคะ ผักคะน้าจะเต็มเปี่ยมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะสารอาหารอย่างเบต้าแคโรทีน ซึ่งผักคะน้าเพียงแค่ 100 กรัม จะมีเบต้าแคโรทีนที่มากถึง 2,512 ไมโครกรัมเลยทีเดียว และยังรวมถึงสารอาหารอย่างวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียม ฟอสฟอรัส ใยอาหาร และเหล็กที่มีในปริมาณที่มากเช่นกัน ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะมีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายในหลายๆด้าน ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจางได้ ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ เพิ่มคอลลาเจนให้ผิว ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย และช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้ค่ะ 5. ไข่ ไข่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเมนูไข่ต้มที่ทำกินง่ายมากๆ และเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะไข่ต้มสุกนั้นจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายหลายชนิด ทั้งโปรตีน สังกะสี วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B6 B12 วิตามิน D วิตามิน E ธาตุเหล็ก สังกะสี แคลเซียม ฟอสฟอรัส กรดโฟลิก เลซิทิน ลูทิน และซีแซนทีน เป็นต้น ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะมีส่วนช่วยให้อวัยวะตามส่วนต่างๆภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ช่วยบำรุงเล็บและเส้นผมให้แข็งแรง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ช่วยบำรุงสมอง ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ ช่วยลดและควบคุมน้ำหนักได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าไข่เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก และต้องขอบอกเลยว่า เพียงแค่ทานไข่ต้มให้ได้วันละ1ฟอง จะช่วยให้เป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ได้ และเมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ยังไงก็อย่าลืมที่จะทานไข่ให้ได้ทุกวันเลยนะคะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ